เสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะกลับบ้านนะคะบรรยากาศนะคะของวัดก็สงบร่มเย็นมากๆเลยนะคะตอนนี้ที่วัดเขาน่าจะกำลังจะสร้างตรงนี้นะคะซึ่งเป็น โดมหรือเปล่านะคะที่จะ ทำให้แบบเป็นบังแดดนะคะบังแดดบังฝนประมาณนี้อันนั้นก็จะเป็นกุฏิของทางวัดแล้วก็ตรงนี้เป็นศาลาที่สำหรับทำบุญนะคะตรงนี้เป็นศาลาการเปรียญแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกุฏิท่านเจ้าอาวาสนะคะเดี๋ยวตอนนี้แหม่มก็จะปั่นจักรยานนะคะเพื่อที่จะกลับบ้านก่อนนะคะทุกท่านค่ะ เพราะเราทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ๊ยเมื่อกี้ ร่วงลงไปต้นไม้อ่ะเดี๋ยวเราปั่นจักรยานก่อน นี่นะคะจะเป็น ภายในวัดบ้านอ้อนะคะ เดี๋ยวเราก็อุ๊ยแมสจะร่วง เดี๋ยวเราก็ปั่นไปโอ๊ยหมาโหดร้ายมาก น้องหมาโหดร้ายมาก เมื่อกี้เห่าน่ากลัวมากเลย นี่นะคะ บรรยากาศของวัดบ้านอ้อนะคะทุกคนค่ะ วันนี้เรามาทำบุญนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัดบ้านอ้อแล้วก็ออกมาในหมู่บ้านแล้ว เดี๋ยวเราข้ามถนนกัน โอ้ย มอง <chuckles> แม่ยายมานั่งตรงนี้ จ้ะ อันนี้จะเป็นทางไปหนองกระโอ้ยเดี๋ยวมาหงายหลัง นี่เป็นวัดบ้านอ้อนะคะทุกคนด้านหน้าวัด อ่ะเดี๋ยวเราจะเอ้ย มาปั่นจักรยานเดี๋ยวจะหงายหลังเนาะ อ่ะอันนี้เข้ามาในซอยหมู่บ้านแล้วนะคะ เข้ามาในซอยหมู่บ้านแล้ว แม่บอกว่าเขาซื้อน้ำแข็งตรงนี้ เดี๋ยวถามเขาเขาอยู่ปะ ยายน้ำแข็งมาส่งยังจ๊ะ มีน้ำแข็งไหมจ๊ะ อ๋อเดี๋ยวเอา20 บาทจ้ะ เดี๋ยวหนูมาเอาเด้อเดี๋ยวหนูมาเอาน้ำแข็งก็สปอนเซอร์จ้ะ วันนี้เอา100รถเมื่อวานเอา100รถแต่ยังไม่พอจ้ะแต่ว่าเดี๋ยวจะเพิ่มอีกสักหน่อย
รถอะไรลูก
อันนี้ลองถามเขาดูก็ได้จ้ะเพราะว่าของฉันน่ะแล้วแต่ว่าจะเอาเท่าไรเดี๋ยวค่อยสรุปกันอะไรแบบเนี้ยน่ะ
อืม
จ้ะ
ไม่ใช่เพราะว่าของไอ้นางเอาเยอะไง
ใช่ๆแต่ว่าอันนี้ต้องถามเขาแต่ว่าโดยประมาณน่าจะสักแบบไอ้ที่ของเขาเนี่ย450
เยอะมันก็
500หรือเปล่าประมาณนี้แต่ว่าถ้าเราเอาเยอะอาจจะได้ลดนะคะ
โอ้ได้ส่วนลดมันเอาเยอะไง
จ้ะและ
นางเอาเป็นร้อยรถถ้าสองรถก็200รถก็แสนนึงอะเนาะ
ใช่ ถ้าประมาณนั้นใช่จ้ะ
เออ
ได้ยายไปแล้ว
เทียมพริกแห้ง หอมแดงโลละ70 บาท หอมแขกโลละ50 บาท
เดี๋ยวเรา
โลละ80 บาท
เดี๋ยวเรามานี้ก่อนนะคะทุกคน ไปห้องน้ำก่อนดีกว่าเพราะว่า ปวดฉี่ค่ะทุกคนขออภัย <laughs> เดี๋ยวเราก็จะไป ที่บ้านก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ